สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอลำดับอนันต์และอนุกรมอนันต์ใน part ที่2นะครับ ก็จะพูดถึงลำดับจำกัดและลำดับอนันต์นะครับสำหรับลำดับจำกัดและลำดับอนันต์นั้นนะครับลำดับจำกัด ก็คือ finite sequence นะครับ ลำดับจำกัดก็คือลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกนะครับขีดเส้นใต้ n ตัวแรกไว้สัก10เส้นนะครับเขียนได้ดังนี้ครับ a1 a2 a3 นะครับแล้วก็จุดจุดจุดมาแล้วก็ขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วก็ an ก็คือพจน์ที่ n จบแค่พจน์นี้ไม่มีต่อไปนั่นเองนะครับนี่คือลำดับจำกัดครับ ดังนั้นนะครับลำดับจำกัดจะสามารถหาจำนวนพจน์ได้เสมอนะครับเช่น ลำดับ2 5 8 11 14นะครับ ก็มีจำนวนพจน์เท่ากับ5พจน์นั่นเองนะครับ และลำดับ5 10 15 20ไปเรื่อยๆจนถึง100นะครับก็จะบอกจำนวนพจน์ได้นะครับ ก็คือมีอยู่20พจน์นั่นเองนะครับลำดับอนันต์ครับหรือ infinite sequence นะครับลำดับอนันต์คือลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกเขียนได้ดังนี้ครับ a1 ขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ a2 a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an แล้วก็มีต่อไปอีกนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับอันนี้คือลำดับอนันต์ ดังนั้นลำดับอนันต์จะไม่สามารถหาจำนวนพจน์ได้ ทุกๆพจน์จะมีพจน์ต่อไปเสมอนะครับเช่น5 10 15 20พจน์ต่อไปก็จะเป็น25นั่นเองนะครับแต่เขียนละไว้นะครับแล้วก็มีพจน์ต่อไปอีกนะครับ30 35 40ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ นี่คือลำดับอนันต์นะครับ วันนี้นะครับมาดูตัวอย่างครับลำดับที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นลำดับจำกัดหรือลำดับอนันต์นะครับ2 4 6 8 10 12นะครับก็ตอบลงไปเลยครับว่า เป็นลำดับ จำกัดนะครับเพราะไม่มีต่อไปนะครับก็ตอบว่าลำดับ จำกัด ข้อ2ครับก็มี1ลบ1 1ลบ1 1แล้วก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับไม่มีที่สิ้นสุดก็เป็นลำดับ อนันต์นั่นเองนะครับ ข้อที่3ครับลำดับ1 3 9 27ไปเรื่อยๆจนถึง729นะครับก็มีพจน์สุดท้ายนะครับก็เลยเป็นลำดับ จำกัดนะครับ ข้อที่4ครับ ลำดับของล็อก2ล็อก3ล็อก4ไปเรื่อยๆนะครับ มีจุดๆแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดก็เป็นลำดับ อนันต์นั่นเองนะครับ ข้อที่ 5 ครับ sin พายส่วน2 sin พายนะครับ sin 3พายส่วน2 sin 2พายไปเรื่อยๆนะครับจนถึง sin 6พาย ก็เป็นลำดับจำกัดนั่นเองนะครับเพราะว่า มีพจน์สุดท้ายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็รู้จักลำดับจำกัดและลำดับอนันต์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไม่ยากนะครับให้นักเรียนลองตอบแบบฝึกทักษะที่2นะครับมีอยู่5ข้อด้วยกันก็ไม่ยากนะครับก็สังเกตหาจุดสังเกตให้ได้ก็จะตอบได้ทุกข้อเลยนะครับสำหรับเอกสารประกอบการสอนก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ EP ต่อไปครับสวัสดีครับ